Deva's Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ ชื่อชาติกาศ Waikawee ครับผมเป็น ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับโฆษณา ผู้กำกับทุกๆอย่างในโลกทีวีและออนไลน์ครับผม แล้วก็เป็นเจ้าของเฮาส์เล็กๆ ที่รับทำ สื่อภาพเคลื่อนไหวครับผม วันนี้มารับของครับผม รับลูกคนที่2ครับ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วรับไป1คนแล้วถูกใจเลยมารับอีก1คนครับ คือเปิดบริษัทเองแล้วก็คิดว่า ควรจะมีของที่ดีๆและสมัยก่อนเราเริ่มทำเราก็ใช้แบบตามมีตามเกิดมั่งจิ้มนู่นมั่งจิ้มนี่มั่งไม่รู้แต่ว่าไม่ได้เลือกของที่มันเป็น มืออาชีพหรือว่าเป็นของระดับ High End จริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็ เราทำมาเราเป็นผู้กำกับเราก็ไม่รู้หรอกถึงปัญหาหรอกแต่ว่าคนตัดอ่ะบางทีเขารู้อะไรเงี้ยวันนี้พอเรามาเปิดบริษัทเองเราจะลงของเองปุ๊บเราก็ถามคนตัดเลยว่าอยากได้อะไร เอาแบบที่อยากได้เลยแล้วก็เลยมาบอกพี่เขาว่าที่นี่มันก็สุดยอดมากก็ช่วยจัดให้ตามสเปคตามราคาตามความต้องการแต่ผมก็เลยบอกว่าถ้าคนของผมอยากได้อะไร ให้ทำให้มันเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งเพื่อที่มันจะได้ support วันที่เขาเก่งขึ้นจากตรงนี้อีกระดับหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับ เพื่อนผมที่เป็น editor หรือว่าคนที่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์มาที่บ้านมาที่ออฟฟิศผมก็จะดูว่า นี่ มันเจ๋งมากตรงที่ว่าเขามารู้ตอนหลังว่าทั้งหมดในเคสมาจากเครื่องมาจากร้านร้านเดียว คือปกติร้านอื่นต้องแบบไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่ไม่มีวิ่งกันเข้าไปแต่ร้านนี้แบบพอมาถึงสั่งสเปคแล้วจัดให้มาอย่างนี้คือแบบมันจบที่เดียวครับผม ตอนนี้ใช่ไหมครับปัจจุบันมีทั้งหมด3 เครื่องตัดแต่ในอนาคตที่คิดจะมาหาที่นี่อีกคิดจะมาซื้อที่นี่อีกประมาณ 4 เครื่องครับซื้อเพิ่มอีก4 เครื่องบ้าพลังไปนิดนึงคือจะมีเครื่องตัดเพิ่มอีกประมาณ ประมาณ 2 เครื่องเป็นตัดต่อ อีกเครื่องหนึ่งกะจะเอาไว้ทำสำหรับพวก motion graphic animation หรือว่ากราฟิกต่างๆ เพื่อ support กันไม่ต้องทำในเครื่องเดียวกัน อีกอันหนึ่งคือที่จะทำคือการเกรดสี จะทำเป็นเหมือนกับ telecine เล็กๆอะไรเงี้ยครับผมที่สามารถ color grade ได้ในตัวที่เล็กๆ คือสามารถเนี่ยมันสุดยอดตรงที่พอมาใน house เล็กๆเนี่ยแต่ว่ามันจบในตัว house เล็กๆ ได้ คืออยากให้มันครบวงจรคือก็เนี่ยนะครับอีกทั้งหมดก็จะมี 6-7 เครื่องจากที่เนี่ยแหละครับผม ถ้าเกิดคิดในแง่ผู้ประกอบการครับคือพอทุกอย่างมันเร็วปุ๊บเราก็สามารถรับงานต่อไปได้ต่อต่อต่อคือทำให้มีงานเข้ามาแล้วสามารถตอบสนองงานและความต้องการลูกค้าได้มากขึ้นคือผมค่อนข้างเป็นคนที่มีงานเข้ามาเยอะทุกๆรูปแบบสมัยก่อนเวลามันมีมันก็จะมีผมนั่งตัดเองงานง่ายคนเก่งคนนึงตัดเครื่องที่มันพอทำงานได้2คน เวลางานเข้ามาเยอะก็ต้องไปจ้าง post house ข้างนอกตัด ซึ่งพอวันนี้เรามีเองเนี้ยคอมมันเร็วครับคนนี้ทำงานเสร็จวันนี้1งานอีกคนนึงมาต่อเก็บหลังจากคนนี้มาปั๊บ เราไม่ต้องจ้าง post house ข้างนอกแล้วเราสามารถจบที่นี่เองอย่างเช่น เราสามารถตัดโฆษณาเดือนนี้ได้ประมาณ6ตัว ด้วยคอม2ตัวเนี่ยครับเพราะว่าคนตัด2คนเนี่ยสามารถ run กันไป run กันมาได้หรือว่าเนี่ยเรารองรับ ซีรีส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยอีกอาทิตย์2อาทิตย์ผมต้องมาซื้ออีก1เครื่องซีรีส์หรือว่าต้องการรับแบบโปรเจกต์ยาวๆหรือว่าล่าสุดเราถ่าย บันทึกภาพคอนเสิร์ตมาซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ย เพลงเพลงหนึ่งมันแบบ4นาทีเนี่ยถ้า render ออกมาจริงๆมันก็ประมาณ8หรือ9จิกแล้วเงี้ยแต่นี่มันมี 20-30 เพลงคือคอมต้องแรงมากเงี้ยเครื่องนี้พอลงมาปุ๊บทุกอย่างก็สบายคือสิ่งที่มันได้กลับมาที่อธิบายจริงคือเวลาครับผมความสุขของผู้ประกอบการคือแบบมันไม่ใช่แค่เราได้กำไรเยอะแต่เราเห็นลูกน้องเรามีความสุขเห็นลูกน้องเรามีเวลาออกไปเดินเล่นพี่วันนี้ผมได้กลับบ้านนอนนะวันนี้ผมแบบไม่ต้องค้างวันนี้แฟนผมไม่ต้องรอผมผมไม่ต้องผิดนัดพ่อแม่ผมว่าตรงนี้มันกำไรยิ่งกว่ากำไรสำหรับผมอีกคือท่านทำให้ลูกน้องผมมีความสุขไปด้วยครับผม อยากจะฝากถึงเพื่อนๆหรือหลายๆคนที่ กำลังมองหาคอมพิวเตอร์สัก ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยสักเครื่องหนึ่งผมมองว่าบางทีมันเหมือนเพื่อนนะครับคืออย่างแรกเราต้องรู้ใจตัวเองก่อนว่าเราจะเอาไปทำอะไร อย่างที่ผมเลือกคือแบบมันคือการลงทุนนะครับคือเราไม่ได้จ่ายเงินไปหลักหมื่นหลักแสนเพื่อให้มันแบบสูญเงินไปเปล่าๆแต่เราเอาเขามาเพื่อทำงานหาเงินจริงๆผมมองเขาเป็นพนักงานในบริษัทผมแล้วเขามีชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นแบบ สมมติมันเหมือนกับการส่งเขาไปเรียนหนังสือด้วยคือสมมติว่าเราอยากจะทำแค่เนี้ย แต่ว่าเวลาเราสั่งสเปคเครื่องครับผมพยายามสั่งเพิ่มอีก step หรือ2 step เพื่อ support ในอนาคตคือแบบมันจะได้ทีเดียวจบสุดท้ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมจ่ายไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมต้องมาซื้ออีกเครื่องหนึ่งเพราะว่า2อาทิตย์ที่แล้วมันทำให้ผมมั่นใจบางอย่างว่าผมไม่เสี่ยงแล้วที่นี่สำหรับผมผมก็คงจะไม่ไปที่อื่นละที่หนึ่งแล้วก็ มีอะไรก็ปรึกษาคนที่นี่น่ารักมาถามนู่นถามนี่ได้กันหมดแซวกันเหมือนพี่น้องกันนะครับผมไม่มีการกักความรู้ไม่มีอะไรกันก็สนุกผมเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นผู้กำกับที่ ดีแต่สั่ง พอมาวันหนึ่งเรามานั่งข้างหลังคนตัดต่อแล้วได้นั่งคุยนั่งอะไรเขาเพราะเรารู้เลยว่า พนักงานคนนี้เขามีความจำเป็นต่อบริษัทอย่างมากเพราะฉะนั้นมันควรดูดีครับผมแล้วมันจะทำให้บริษัทคุณมีกำไรงอกงามสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับผม